อ้าว อะไรนะ สวัสดีครับ วันนี้เจเจโตคานะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวที่ ลากรถบ้านมาเที่ยวนะครับที่ The Bee นะครับ เพื่อนๆ ท่านใดนะครับ ต้องการอากาศ เย็นๆนะครับ สิบห้าองศานะครับ มาเที่ยวได้นะครับผมที่ The Bee นะครับ วันนี้เรา ลากรถบ้านมาเที่ยวนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ สวยๆนะครับ อากาศเย็นนะครับ นี่เป็นรถบ้านเรานะครับ จากประเทศอังกฤษ ฮอบบี้นะครับ
เฮ้ยเรียกมันทำไมเรา
ไม่เรียก เรียกนะเพราะว่ามันสนใจหรือเปล่า
ไม่ดีมั้ง ลูก
สนุกไหมครับทุกท่าน สนุกมากเลยนะครับ stream นะครับ stream นะครับ YouTube stream YouTube stream ใน YouTube บรรยากาศนะครับ ใครสนใจจะมาเที่ยวนะครับ The Bee Camping นะครับ วันนี้คนมาเยอะเหมือนกันนะครับ พอดีผมลากรถบ้านมาเที่ยวนะครับกับเพื่อนนะครับสองคันนะครับ The Bee นี่เป็นของ เพื่อนด้วยนะครับ The Bee Camping อยู่ที่สวนผึ้งนะครับ จุด กางเต็นท์นะครับ มีริมธารนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูริมธารนะครับ ใครเคยมาแล้วบ้างครับ ที่นี้นะครับ นี่นะครับเป็นจุด จุดตรงริมธารนะครับ จุดกลางเต็นท์นะครับ ผมมาที่นี่ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ นี่นะครับเป็นริมธารนะครับ ก็โดยรวมแล้ว เอ่อ เพื่อนๆหรือพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็มาพักผ่อนนะครับ วันเสาร์ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ความสุขหาได้ด้วยตัวเองนะครับ ในริมธารนะครับ มีฝาย
งั้นพี่ก็เอาอีกอันนึงดิใส่เปลี่ยนถ่าน
YouTube
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
น้ำเย็นเจี๊ยบนะครับ ใครสนใจมาเที่ยวได้นะครับ The Bee Camping นะครับ อ่า นี่เป็นน้ำนะครับ
นี่แน่
เป็นไงบ้างครับผม ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อ่าครับผมใครชอบก็มาเที่ยวได้นะครับผมไม่ชอบก็ ปล่อยผ่านนะครับเลื่อนผ่านนะครับผมครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ